มีภาพเหตุการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะจะให้ดูมีชายกลุ่มหนึ่งคุณตาลสี่คนเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจนะฮะอ้างตัวเป็นตำรวจขอเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเอาละแต่ละหมู่บ้านเดี๋ยวนี้เขาจะมีรปภข้างหน้าจะเข้าจะออกต้องทำไมฮะ
ค่ะ แลกบัตร
แลกบัตรไม่ได้ว่าเข้าได้ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมฮะแต่เขาจะขอเข้าเพราะมีปฏิบัติการคือเอาไปสืบราชการประมาณนั้นนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยพอรปภไม่ให้เข้ามันก็เกิดการโต้เถียงปะทะคารมกันเห็นบอกว่าถึงขั้นข่มขู่รปภเลยนะฮะเดี๋ยวให้ลองชมคลิปดูก่อนรปภถ่ายเอาไว้บอกเฮ้ยผมเจออย่างนี้แจ้งความเลยฮะ
อือฮึ อะฮะ
บอกฮะผมได้
เลย แล้วคุณมาแจ้งความโรงพักแล้วผมขอความร่วมมือไม่ได้นะ นะถ่ายเยอะๆเอาไปลงโซเชียลด้วย ถ่ายไว้ พอยัง เอาถ่ายเร็วถ่ายได้
ไม่เห็นแต่งชุดแต่งเลย
ไม่เห็นแต่งชุดเลยรปภที่ไหนเนี่ยเอาถ่ายไว้แล้วบอกว่ารปภเราชื่ออะไร
ไม่บอกฮะผมได้แจ้งข่มขู่ทำร้ายร่างกายได้ฮะ
เรา แจ้งไปเลยผมก็ไม่ได้ว่าเพราะผมขอเข้ามาตรวจเราแสดงบัตรแล้วเนี่ย
มันก็ต้องถ่ายฮะมันเป็นกฎ
มันไม่เลย
นี่จะขอเข้าหมู่บ้านโดยไม่ต้องแลกบัตร
แล้ว คุณมาแจ้งความโรงพักแล้วผมขอความร่วมมือไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะเขามีการอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะเป็นตำรวจ
ไปลงโซเชียลด้วย
จะมาสืบราชการในหมู่บ้านนี้นะฮะแต่เขามีนิติบุคคลไงกฎระเบียบคือกฎระเบียบ
เอาถ่ายเร็ว
รปภก็ทำตามหน้าที่นะฮะไม่ปล่อยให้เข้าแล้วสุดท้ายมันเกิดการปะทะคารมกันแบบนี้ทีนี้คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดทีมข่าวเวิร์คพอยท์ไปตรวจสอบนะฮะน้องเนยณัชนิตวันนี้ไปเจอตัวรปภ
ผมได้แจ้งข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
อะฮะค่ะ
เจ้าของคลิปนะฮะคุณยุทธนาคุณยุทธนาอยู่ที่อ่ะผมไม่บอกหมู่บ้านแล้วกันเอาเป็นว่าอยู่แถวบางใหญ่นนทบุรีนะฮะ
ได้ฮะ ถ่ายฮะมันเป็นกฎ
ตัวคุณยุทธนาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวานเลยพี่นี่ยุทธนานะฮะเขาบอกว่าเวลาประมาณบ่ายสามมีกลุ่มชายชุดดำสี่คนขับเก๋งสีเงินเข้ามาที่ป้อมรปภหน้าหมู่บ้านกลุ่มชายมีการลงมาบอกขอเข้าหมู่บ้านหน่อยพวกผมเป็นตำรวจ
ค่ะ
ไม่แลกบัตรก็ไม่เข้า
ตัวรปภก็คือคุณยุทธนาเลยบอกบอกไม่ได้พี่กฎระเบียบหมู่บ้านต้องแลกบัตรแต่เขาบอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยไม่ต้องแลกไม่ต้องแสดงบัตรก็ได้
ค่ะ เอ๊ย อย่างน้อยต้องมีบัตรเจ้าหน้าที่ให้ดูสิ
เกิด อ้าวเขาบอกว่าถ้าเกิดเหตุด่วนขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ทันการปฏิบัติการไม่ทัน
แต่ตอนนี้มันไม่ด่วนไง ใช่เหรอ?
ก็เขาบอกอย่างนี้นะฮะ <laughs> สุดท้ายเกิดการปะทะคารมกันอยู่พักใหญ่นะครับซึ่งทางฝั่งชายชุดดำนะฮะขอเบอร์นิติบุคคลกับคุณยุทธนา
ค่ะ
คุณยุทธนาก็ไม่ยอมให้แล้วก็กลับถูกข่มขู่ เขาบอกว่าชายแก๊งชุดดำนี่นะฮะขู่ว่าระวังตัวไว้ให้ดีๆ
อ้าว
เปิดเสื้อโชว์ปืนที่เหน็บมาด้วย
ที่ปืนน่ะเอามาโชว์ได้ แต่บัตรเจ้าหน้าที่ไม่ให้ดู เออ
แต่คุณยุทธนาบอกว่าไม่มีภาพหลักฐานปืนนะฮะ <laughs> แล้วสุดท้ายเนี่ยสี่คนนี้ก็ขับรถออกไป
ค่ะ
วนอยู่หน้าหมู่บ้านหลายรอบไม่ได้ขับออกไปเลยนะฮะขับไปวนคุณยุทธนาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเหมือนการข่มขู่เขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะสุดท้ายเข้าแจ้งความที่สภ.บางแม่นางเพราะตั้งแต่ทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยมาแปดปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เหมือนก็คนข้างนอกขับเข้ามา แล้วเขาบอกให้เปิดประตู แล้วผมก็ถามว่าคุณจะเข้ามาทำอะไร ต้องแลกบัตร เขาก็บอกว่าเขาเป็นตำรวจ เขาไม่แลกบัตร เหมือนก็เปิด เปิดแป๊บ แวบหนึ่งแล้วก็ปิดนะฮะ
อืม แล้วเราเห็นไหมว่าบัตรนั้นมันคือบัตรอะไร
ไม่เห็นนะ ไม่เชื่อครับ เขาไม่ได้แสดงอะไรให้ดูว่าเขาเป็นตำรวจ เพราะก่อนกลับเขาข่มขู่ว่าให้ระวังตัวไว้ฮะ
นี่อ่ะนิติบุคคลหมู่บ้านเอาจริงนิติเป็นพี่ชายคุณยุทธนาด้วยนะ
อืม ค่ะ
เออคุณพงศกรนะฮะเขาบอกว่าตัวของคุณยุทธนาเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยป่วยเป็นสมาธิสั้นแล้วดันต้องมาเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับเขาบอกว่าถือว่าครอบครัวเขาเนี่ยไม่มีความปลอดภัยเลยยืนยันว่าจะดำเนินคดีสี่คนนี้
อืม ค่ะ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าตำรวจจริงตำรวจปลอม
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมครับทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ไปสอบถามผู้กำกับสภ.บางแม่นางพันตำรวจเอกทัศกรก้อนทอง คุณตาว่าตำรวจจริงไหม
ดูทรงแล้ว แล้วไม่มีบัตรด้วยไง มันก็ไม่ค่อยน่าเชื่อไง
ตำรวจจริง
อ้าว
ตำรวจจริงนะครับในคลิปนี่ที่ยืนพูดนอกเครื่องแบบเนี่ยตัวท่านผู้กำกับบอกว่าชายทั้งสี่คนเป็นตำรวจสภ.บางแม่นางของจริงเป็นตำรวจชุดสืบนอกเครื่องแบบนะครับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่สืบคดีที่มันยังไม่มีหมายเรียกหมายจับ
อ้าว แล้วจะเข้ายังไง ไม่มีอะไรสักอย่าง
อ่ะท่านบอกอย่างนี้ปกติถ้าเป็นหมู่บ้านที่รู้จักกัน
ค่ะ
รปภ.จะเปิดให้เข้าเลย
แล้วก็อันนี้ไม่รู้จักเขาไง
แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าพี่เป็นตำรวจหรือไม่เป็นนี่เอ้าท่านผู้บังคับบัญชาบอกอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการเรียกมาว่ากล่าวตักเตือนกันไปเรื่องการใช้คำพูดที่อาจจะดูไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่
ค่ะ แล้วก็ไม่แสดงบัตรด้วยอะ
อืม
อืม
แต่เดี๋ยวต้องสอบเรื่องโชว์ปืนเพราะมันไม่มีภาพหลักฐานนะฮะเดี๋ยวเขาจะสอบต่อว่าโชว์ปืนจริงไหมและที่สำคัญมีรายงานเชิงลึกมาเพื่อนตำรวจด้วยกันบอกว่ากลุ่มนี้ชอบทำนิสัยแบบนี้
อา ค่ะ อ๋อ อาจจะแบบ
ไปหากันเองว่าใครพูด
สนิทก็จะเข้าได้เลย เห็นหน้าจำได้ก็เข้าได้
อืม
ไม่ต้องแลกบัตร
ไม่ไม่หมายถึงว่ากลุ่มตำรวจกลุ่มนี้
อา
ชอบมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยคือชอบพูดจาประมาณลักษณะแบบนี้
เป็นคนโผงผาง
อ่าเป็นคนโผงผาง
ถ้าพูดให้ดีก็คือเป็นคนโผงผาง
อ่าประมาณอย่างนั้น
อะอย่างงี้
อย่าพูดให้แย่กว่านี้